นั่นละกึ่งกลางนั่นละ
อ่ะธูปเทียนไหม
หลายเด้อสุขมาร่ำรวยเฮงๆรวยๆเด้อสุขภาพแข็งแรง
สวัสดีครับ สวัสดีอีกคลิปหนึ่งครับ คลิป on tour อ่า เมืองท่าแขกครับ ค่ำๆของวันที่สี่ครับ แรงๆเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่วัดพระธาตุศรีโคตรบองครับ หรือพระธาตุศรีโคตรบูรณ์ บ้านม่วงสุมครับ ซึ่ง อ่าที่เห็นอยู่ริบๆฝั่งนั้นก็คือฝั่งไทยครับ ตรงข้ามกับบ้านหนองจันครับ ตรงที่กำลังก่อสร้างที่เห็นไกลๆครับ เป็นจุดเชื่อมต่อ ตรงที่ถนนสวรรค์ชายโขงครับ น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายที่จะไปเชื่อมต่อถนนบ้านดงหมูครับ จากหนองจันไปดงหมูครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมเวลาผมซ้อมแล่นมาผมก็จะมาถึง สุดประมาณประมาณโซนทางนั้นนะครับ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็คือเพิ่นต่อเติมมาละต่อเติมมา ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะครับ น่าจะไกลๆไปพูนก็เป็นบ้านดงหมูครับ เดี๋ยวเฮาย่างเบิ่งบรรยากาศ มื้อขึ้นสิบห้าค่ำครับ ของอ่าพี่น้องชาว ชาวลาวเพิ่นมาเฮ็ดบุญนะครับ ทั้งชาวบ้านจากบ้านม่วงสุมแล้วก็พี่น้องอาจจะออกมาจากทางท่าแขกก็มีมื้อนี้ผมก็มาไหว้ครับ พระเจ้าใหญ่เพิ่นฮ้องว่าพระเจ้าใหญ่หรือผิดถือจั่งใดก็ขออภัยครับ ที่อยู่ในพระอุโบสถหรืออยู่ในสิมครับ เนี่ยครับ ผมขึ้นไปไหว้ไปแล้วใช้ขันหมักเบงครับเพิ่นฮ้องว่าขันหมักเบงก็แวะซื้ออยู่ทำข้างทาง ซึ่งประเพณีครับผมผมต้องชื่นชมพี่น้องทางสปปลาวเลย เวลามีบุญบุญวันพระใหญ่แบบนี้ครับ เพิ่นก็สิมีขันหมักเบงครับ ไว้ขาย ซึ่งเป็นประเพณีที่พ่อแม่พี่น้องชาวลาวเพิ่นอนุรักษ์ไว้ให้ลูกให้หลาน ซึ่งอ่าเป็นวันพระใหญ่แบบนี้ก็สิมีประชาชนของชาวลาวเพิ่นเนี่ยครับมามาไหว้ยังไหว้พระเจ้าใหญ่ในพระอุโบสถเสร็จก็ออกมาไหว้พระธาตุศรีโคตบอง หรือพระธาตุศรีโคตบูรณ์จริงๆอ่ะทางนี้เพิ่นสิฮ้องพระธาตุศรีโคตบองนะครับเนี่ยครับแต่ทางไทยเราส่วนใหญ่สิฮ้องว่าพระธาตุศรีโคตบูรณ์นี่คือ ความสวยงามและเก่าแก่ของพระธาตุศรีโคตรบองครับ นี่ครับ พิธีไหว้นะครับ บาง บางคนเพิ่นก็มาไหว้โดยใช้หมากเบงครับ แล้วก็มีผลไม้ มีน้ำ น้ำมะพร้าวครับ นะครับเพิ่นก็มาเฮ็ดพิธีไว้ มีเป็นขันหมากเบงน้อยแบบนี้ก็มีครับ แล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ครับ อันนี้เป็นทิศตะวันตกนะครับ ที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวผมสิพาย่างไปด้านหน้า ซึ่งตอนนี้ผมผมไหว้เพิ่นไปแล้วล่ะครับ ไหว้ไหว้ทั้งพระเจ้าใหญ่แล้วก็ไหว้ทั้งพระธาตุศรีโคตรบองไปแล้ว แต่ว่าผมมาเดินเก็บบรรยากาศ ตรงที่เพิ่นมาไหว้ด้านหน้านะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยครับ ทั้งชาวไทยชาวลาวครับเพิ่นมา อันนี้จะเป็นด้านทิศตะวันออกนะครับ นี่ครับ ประเพณีในวันพระใหญ่ครับ ก็จะมีที่เพิ่นฮ้องว่าขันหมากเบงครับ ที่อ่าจะเป็นคู่หนึ่งครับ ถือมาแล้วก็มาไหว้เพิ่น ถือเป็นคู่มา ซึ่งผมก็มาไหว้ไปแล้ว ก็คือตั้งเป็นขันหมากเบงไว้นะครับ อ่าขันหมากเบงก็สิไหว้ได้ทั้งองค์พระธาตุครับ แล้วก็อ่าพระเจ้าใหญ่ที่อยู่ในพระอุโบสถฝั่งนั้นนะครับ ก็เลือกไหว้ แล้วก็มีพระธาตุอ่าพระประจำวันเกิดครับ พระอ่าเป็นพระประจำวันเกิดของแต่ละวันก็คือฝั่งไทยเราครับ มีเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ อยู่ด้านหน้าขององค์พระธาตุครับ บรรยากาศก็จะมีประชาชนครับ เพิ่นก็เข้ามาเรื่อยๆครับ มาไหว้นะครับ
มาดูพระอาทิตย์เร็วถ่ายรูปถ่ายรูปเอารองเท้ามาด้วยรองเท้ากับพี่โมด้วย
นี่ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ ด้านภายในบริเวณของพระธาตุศรีโคตรบองนะครับ นี่ก็เป็นเทื่อแรกครับที่ผมได้มา มาสักการะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็สีแนมมาจากฝั่งฝั่งไทยเราก็จังเห็นครับ อยู่ตรงข้ามบ้านหนองจันเนาะครับตามที่ผมได้กล่าวไว้